อ่าสวัสดีเด้อสุภูสู่คนมื้อนี้มื้อนี้มาลาบเทาให้กินมื้อนี้ นี่นี่กำลังต้มปลาแดกเพิ่นกำลังสิตำเครื่องใส่เด้อ เท่ามาไหมนี่นี่บ่ไม่ดอกสั่งเข้ามา <laughs> ทั้งมาจากพุ่นเนี่ยมาจากลาวเออ มาสิแซ่บบ่แซ่บถ้าบ่แซ่บไปหาหมอมันบอกก็เศร้า
อ่าไอ้ลาบซีปลายังเนาะครับเนาะ
โอ้ปลานิ่นครับผมนี่ปลานิ่นก็ได้มาปลานิ่นแบบไม่แบบกำลังดิ้นอยู่นะเพราะท่านนี่นี่ก็ขี้ต่ำต่ำใส่ ลาบเท่าแบบนี่แบบแซ่บบาบาจังหวะพี่น้องเฮานี่เนาะเออพี่น้องแข้งเก่ามื้อนี้มันไปใส่ดอกอืม
เสียอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยบ่แซ่บไปหาหมอบอกกระเติงเดี๋ยว อ่า
เอ่อตำป่นนี่ใส่หยังเนาะนะครับเนาะเจ็บ
อ๋อมีมีมีพริกครับบ่หลายดอกครับมีพริกกับหัวหอมจะหน่อยครับ
พี่แหงบ่พี่แหงบ่
บ่พริกแห้งแน่กับพริกสดปนกันมันจะแบบแซ่บเขาบอกแบบแซ่บแม่น
อืม ปลานี่ปลาอื่นได้อยู่บ่ปลานิ่นอย่างเดียวบ่
บ่ กระแดดแต่ครับเดี๋ยวคนเดี๋ยวทุกคนมักคือกันแต่ว่าก็ แต่ว่าส่วนพวกก็สิมักปลานิ่นจะน้อยส่วนมากก็กบแห่งดีเออกบกบกบดี
กบยามนี้บ่มีเขาไงวะเด้อ
คุณบอกต้องไม่วะโอ้จังหวะเด้อหาขุดยากคือว่าแต่ว่าก็เอาปลานิ่นก่อนก็แต่ว่าปลานิ่นก็แซ่บ
เออ
ลาบเท่าแบบแซ่บจังหวะพี่น้องเฮา บ่ได้ดอกต้องแข็งเก่า
เฮ็ดจังไดก่อนเนี่ยเฮ็ดจังไดก่อนนี่ป่นนี่เฮ็ดจังไดก่อนนี่
ป่นก็ ก็ต้องคั่วพริกก่อนครับก็ว่าเจียวพริกมาเนาะก็เจียวพริกเนาะอ่าเจียวพริกมาใส่มาตำมันแดงๆแล้วก็อ่าตำปลานิ่นเนี่ยแซ่บแบบป่นมาเนาะเนี่ย
ต้ม
เออป่นกันแต่ว่าแต่ว่าเท่ากับท่านลวกอยู่ครับเดี๋ยวมันเต่าอยู่
อืมตำเด็กตำเด็กอยู่บ่ตำเด็กอยู่บ่นี่
แดกแดกแล้วแต่ครับแล้วคนมาคือกันครับ
แล้วแต่มักเนาะ
แมนแมนครับแมนแมน
อืม บ่แซ่บไปหาหมอ
แมนบ่แสบก็ไปหาหมอมันบอกเถิงแล้ว เท่านั้นตัว
อืม เฮ็ดจังนะครับเซฟ
อ๋อกำลังสิถ้อยเท่าครับพี่น้องกำลังสิถ้อยมันยาวมันยาวเกินนะเขาสิต้มสิลวกนะครับพี่น้อง ผมก็ถ้อยแบบสั้นๆแบบกินแซ่บๆพี่น้อง
ลวกลวกแล้วจะมาซอยบ่ได้บ่
บ่บ่อะไรครับมันสิมันสิเดี๋ยวครับพี่น้องต้องต้องซอยก่อนครับแบบ
โอ้ เทคนิคเนาะเป็นเทคนิคเนาะ
แมนแมนครับแมนครับต้องซอยแบบบางๆครับก็แล้วเดี๋ยวต้องคนมักกันนะครับ
สูตรเนาะ ใส่พอดีกินเนาะแบบนี้เนาะ
แมนแมนครับแมนแมนแบบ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 งามครับนี่
ลวกลวกเลยบ่ซอยได้อยู่บ่
บ่อะไรมันสิเดียวครับมันสิเดียวไปเลยครับ
โอ
อืมแมนแมนครับ ขั้นตอนการซอยนะครับนี่ ขั้นตอนนะครับทีนี้ ฮะ
สิเลี้ยว
มันจีเดียวครับมันจีเดียวมันจีแบบว่ามันจีเมือกนะครับเออ
เลี้ยวกับเลี้ยวต่างกันอยู่เลี้ยวกับเลี้ยว
เอออันเดียวกันแต่ว่าคนละภาษาครับตอนไอ้มันกัน
นะครับเชฟโชคชัยปากซีนะครับ เมืองปากซีประเทศลาวนะครับเออ
ก็นะครับขั้นยาวมันจะกินยากตอนขั้นยาวมันจะกินยากนะพี่น้อง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อ มันจะกี่เป็นเจ็ดครับพี่น้องเออเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะเราก็มากันนะครับพี่น้อง อืม
เขาเขาลวกเขาลวกหรือต้มเอานี่
บ่อยากนะครับตบอันตอนนี้สิลวกครับลวกเอาแบบหนังพอดีครับ
โอ
แม่นครับ
้ เดี๋ยวครับเด้อเบิ่ง
แม่นครับ แบบไรครับพี่น้องก็ตั้งมา
มันเท่าแล้วมันกี่ไข่กี่กระเตือนครับ
คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เท่าคนมาเพราะว่าเท่าสั่งมาจากลาวนะครับนี่พี่น้อง
สวรรค์เนาะสวรรค์ในเขียนเนาะ
สมณเกียรตินะครับพี่น้อง อืมบ่แซ่บไปหาหมอเราครับพี่น้อง ตอนตัว ต่อได้ครับเออ เดี๋ยวตะโกนครับครับผมกำลังปนนะครับนี่กำลังเตรียมโคกเลยนี่แซ่บได้ปนในปนินเนี่ยแซ่บนี่ชิมมึงนี่ หมูแซ่บไปหาหมอครับพี่น้องมื้อนี้กำลังเต็มเลยนี่ขาดลวกเท่าอยู่ครับ แล้วเราครับกำลังแจ่มดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้กำลัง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 ครับ เอาใส่ได้ใส่ได้ครับพี่น้อง
อีหยังนี่คือกัน
สุรสครับ อ่าอันนี้โบโต้ครับพี่น้อง โมโฆษณาหรอครับอันนี้โบโต้สิครับ เพื่อนเป็นมั่วกันครับครับ จะได้ใส่ได้ครับสัตว์ แบบเสียครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งสิครับพี่น้องหน้าตา อุ้ยดีครับครับพี่น้องนี่ อุ้ยครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องกำลังสิลวกเท่าแล้วครับพี่น้องฮ้อนนี่เจ้าบ้านนี่ เอาอย่างนี้นะครับพี่น้องโอ้ย ลวกก่อนบ่ลวกบ่ได้เก็บท้องครับพี่น้องเพิ่นนะ ลองลองมือครับกำลังต้มครับพี่น้อง เต้ามาเล่านะครับพี่น้องมาจากสวรรค์เขตว่าสั่นเพิ่นว่าเออ ทางตรงมาได้นี่เพิ่นสิฮอดอุบล
จักบาทจักบาทสั่งมาจักบาทนี่
ห้วยกับ สามร้อยเลยครับประมาณค่าร่วมค่าส่งประมาณสามร้อยเลยครับ
จะกี่จะกี่บาท
ประมาณกับเอ่อกับสี่ร้อยครับพี่น้องมาเท่ากับสี่ร้อยกับสี่ร้อยบาทนะครับเนาะ
ช่วยกีบบ่
หัวสี่ร้อยบาทนะครับแต่ว่าประมาณกับเก้าสิบกว่าพันครับ พันบาทเท่าเด้อเออ ถึงกันครับกำลังต้มครับพี่น้อง เท่าเท่ากันนะหมูต้มอะไรได้ขีดขีดแตกนะครับพี่น้องหมูต้มกันเด้อ นั่งต้มแบบแล้วครับพี่น้อง สดๆอยู่ร้อนอยู่นี่มันเจียนด้วยนี่นี่หมูไรแล้วครับพี่น้องนี่ มันร้อนได้อยู่นี่นี่เครื่องกำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้อง
อายตัวแน่นอนอายตัวแน่นอน
แม่นไหมครับ เครื่องกับที่นี่มาได้นะครับมีแต่ก็คืนบาทเท่าเนาะเอ่อผัดไข่ บักพริกแล้วก็ ห่อมุ่นแล้วก็อิหยังเกินอ่าตัวดินตัวดินครับพี่น้องแล้วบักถั่ว แบบดีครับพี่น้องมานี่ ลาบเท่ากินทุกวันครับพี่น้องแซ่บพี่น้อง ลูกแพงเขามานี่ บ่แซ่บไปหาหมอมานี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ครับพี่น้องขั้นตอนใส่ปนนะครับพี่น้องก็ ลองมานะครับแซ่บๆพี่น้องเทียบปนลงครับพี่น้อง เออโอ้ยดึกมือปาดครับพี่น้อง ลาบร้อยแล้วครับตับจะน้อยครับพี่น้องแซ่บ ซิมครับพี่น้อง บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้องใส่เครื่องจะน้อยบาท
มีหยังนี่นะครับเครื่องนี้
โอ้ก็มีนะอะไรเนี่ยมันก็คืนมันเท่านะครับน้องพี่น้อง แล้วก็ตัวนะครับหอมมุ่นครับพี่น้องบักพริก แล้วก็ซ้ำนี้ครับโอเคครับ โทษนะครับเป็นน้อง วันนี้คือของกำลังเดียวครับลาบเทาแบบแซ่บครับพี่น้องเฮานี่นี่นี่ลองซีมครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บฟังมึงนะครับเด้อ มึงล่ะ โอ้แบบเส้นยาวแบบลวกบ่สุกปานใดครับพี่น้องมันจังมันครับพี่น้อง โอ้ยหมูแซ่บไปหาหมอครับพี่น้องทำไม มึก ยังไง ดี ดีแห้งครับพี่น้อง จัดจานด้วยครับพี่น้อง เนื้อแซ่บพี่น้องนี่ ได้ครับพี่น้องได้ได้ อ่าครับขอให้จบเกียร์กันในท่านดาบเท่ามือนี้ครับพี่น้องกำลังสุดแซ่บครับพี่น้องมือนี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อติดตามแน่นี่ช่วงแข็งเก่าเลยมือนี้ บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้องมือนี้ แบบแซ่บเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี